Movie Shake สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมีเซเว่นอีเลฟเว่นในมือคุณเซเว่นเดลิเวอรี่
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ ในหนังเรื่อง Avengers Endgame ของจักรวาล Marvel เนี่ยได้เปิดโอกาสให้ฮีโร่เกือบทุกคนได้มาอยู่บนหน้าจอเดียวกันแล้ว และในตอนท้ายเรื่องก็ได้เห็นฉากฮีโร่หญิงรวมพลังกันอีกด้วยครับ มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลย แต่สำหรับเนียดาคอสตาผู้กำกับหญิงของ Marvel แอบบ่นเหมือนกันครับว่าฉากนี้เนี่ยมันน้อยเกินไป เพราะออกมาเห็นเพียงแค่ หก วินาทีเท่านั้นสำหรับ The Marvels ซึ่งเป็นภาคต่อของกัปตัน Marvel ที่จะพาตัวบรีลาสันกลับมารับบทเป็นกัปตัน Marvel หรือว่าแคโรลเดนเวอร์สอีกครั้ง ในหนังเรื่องนี้เธอจะร่วมทีมกับเทโยนาแพริสผู้ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในบทโมนิก้าแรมโบที่เติบโตขึ้นแล้วในซีรีส์ WandaVision พร้อมด้วยอีมานเบลานีที่รับบทเป็นมิสมาเวลในซีรีส์ Miss Marvel ซึ่ง The Marvels ครับได้มีการเปิดเผยว่าหนังเนี่ยจะเล่าเรื่อง สามฮีโร่สาวอย่างกัปตันมาเวลโมนิก้าแรมโบและกัมลาคานที่ต้องรับมือแล้วก็หาทางแก้ไขพลังของพวกเขาที่สลับกันไปมาตลอดเวลา โดยจะมีกำหนดเข้าฉายในไทย ยี่สิบหก กรกฎาคมปีหน้าครับ สำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ All Member สมัครฟรีพร้อมโปรสุดคุ้มทุกเดือนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้วีขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.